สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกผู้ทุกท่านที่มักในการเลี้ยงการต่อนกเขาใหญ่ครับ มื้อนี้ก็ไปต่อนกมาแล้วครับบ่หมานครับมื้อนี้ บ่มีคลิปลงให้อาจารย์นกป่าก็บ่คึกบ่ห้าวครับ มาเบิ่ง นกในค่ายเด้ออาจารย์เด้อนกมาลีครับผมบ่มีแนวใดนะครับบ่ได้ลงหึงครับ บักปตทครับ เข้าผสมกับแม่สาย โยนคูวิ่งคูอันนี้ก็ไข่แล้วครับหน่วยหนึ่งครับเมื่อวานนี้มื้อนี้ก็น่าจะหน่วยที่สองเพื่อแนวใด เริ่มไข่สุดเล็กแล้วครับนี่ นกเขาเคกก็พร้อมแล้วแม่นี่ โอ้ไข่พร้อมแล้วครับ ตัวนี้ก็เลี้ยงลูกอยู่ครับลูกบปตทครับแม่อีกแม่หนึ่งครับ ได้ลูกโทนครับ ตัวนี้น้อยหนึ่งออกมาวันที่ ไหนเนาะวันที่19ตัวนี้ครับวันที่19ตัวยังน้อยๆนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งภาพคุณครับผม เบิ่งตัวมันครับ ยังน้อยๆมันได้วันที่19ครับ19 20 21ได้2-3มื้อครับ ตัวมันลูกโทนครับนี่ก็ได้ที่ว่าที่ ใส่ห่วงขาไว้แต่ตัวนี้ยังบ่ได้ใส่ดอกตัวนี้เอาไปเบิ่งอีกตัวใหม่ครับ ส่วนนกเขาแขก คู่นี้ก็ซ้อมให้ฟักแล้วเอาไข่บักปตทกับแม่นั่นแหละครับมาให้ฟัก ฟักแล้วผัดลงหั่งปะไข่มันห้อยมันมีห้อยจิกก็บ่อยากฟัก ฟักได้3-4มื้อมันโดดหั่งปะ ผมก็เลยเอาไข่ใหม่มาให้มันขึ้นฟักแล้วมันบ่ขึ้นอยู่ครับ แม่นี่ก็ได้ โอเคครับถ้ารู้ สุดนั้นครับเดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้ใหม่ครับ ในมือปืนตัวนี้ก็พร้อมนะครับสองคู่แล้วพร้อมที่ฟักไข่ ไข่อีกนะครับฟักไข่ผู้เจ้าอยู่ครับตอนนี้ ถ้าสุดนั้นสุดแล้วก็ปตทไข่ได้มื้อนี้มื้อแลง ถ้ามันออกครบสองหน่วยผมก็จะมาให้แม่นี้ฟักครับ ส่วนตัวนี้ ลูกปตทคือกันครับ ว่าจะจกออกไปใส่ห่วงขาอยู่ครับ แม่นี่ก็เป็นแม่เก่าครับ เราจะไปใส่ห่วงขาอยู่คนละแม่กันครับส่วนแม่ที่จะ วิ่งคู่โผนคู่ก็ยังบ่ทันได้อยู่ครับ ไข่ออกมา สองชุดแล้วชุดแรกบ่มีเสือชุดที่นี่ก็ มีรอยตำหนิก็มาให้นกเขาแขกฟักกับโดดหั่งปะบ่ได้ครับแล้วก็ไข่ชุดที่สามในนี้ก็ได้หน่วยหนึ่งครับมื้อนี้น่าจะแนวโน้มน่าจะได้หน่วยที่สองบ่คือได้เดี๋ยวมันครบก็จะมาให้แม่มือปืนแม่นี้ฟักครับ ส่วนลูกแม่นี้ก็สิจกทำการจกเอาลูกมันไปใส่ห่วงขาครับ โอเคครับเดี๋ยวมาจกเอากันเลยครับผม ก่อนที่ไปทำการจกเอานกกันมาเบิ่งนก ตัวแม่ครับแม่มาเลครับมีลูกตัวหางยาวๆลูกแม่ ลูกบักปตทครับตัวนี้ตัวหางยาวๆงามๆ ผู้ใดสนใจก็โทรมาเลยครับเด้อ อายุก็ประมาณ5 เดือนกว่าๆแล้วครับ ตัวนี้ลูกบักรีเทิร์นครับตัวนี้ ตัวแม่คือกันครับตัวนี้จะประมาณ6 เดือน 6-7 เดือนแล้วครับนี่พร้อมจะผสมแล้วตัวนี้ ไปสนใจกันเลยครับ ส่วนตัวนี้นี่ เป็นลูกนก คู่ไว้น้องตัวที่ขายไปลงไปกาฬสินธุ์นั่นครับผู้ใดสนใจอายุ3 เดือนครับตัวนี้3 เดือนกว่าๆครับ เสียงกลางไปใหญ่ครับพ่อโยนคูครับ มีหวิงมี โยนคูครับ ตัวแม่ครับไปสนใจครับ เดี๋ยวไปจกเอานกน้อยกันเลยครับผม โอเคครับ ไข่มาดูกันเลยครับขอพี่ ตัวนี้ลูกโทนครับลูกอะไร เอาไม่เอาออกครับ เล็กจักน้อยกัน เอาไปใส่ห่วงขาก่อนครับ มันจะใส่บุได้ครับ ตัวต้นครับนูอ่อนวัน8-9 มือครับตัวนี้ประมาณนี้ละอายุ ตัวก็จะประมาณนี้ละอายุ8-9 มือก็ได้ครับลูกบักปตทกับแม่ตัวเก่าๆนะครับ มีวิงคือกันครับนี่ก็มีวิงมีโยนคู่คือกันแม่นี่ครับโอเคครับ ไปใส่ห่วงขากันเลยครับผม โอเคครับ ลูกแม่นี้ก็ติใส่ห่วงขา สีนี้ครับสีเขียวอ่อนนี่ครับปตท01ครับ เดี๋ยวจับใส่ให้เลยครับ เดี๋ยวใส่ไกลๆให้เบิ่งครับลูดเข้าไปสุดใส่เลยครับในน้อยนี่ใส่ง่ายครับ เห็นว่า ถ้าใหญ่แล้วใส่ยากครับปตทครับ01ครับ ลูกบักปตทครับ ได้แต่ลูกโทนครับเมนี่ ถ้าจะเป็นผู้เป็นแม่ยังโมจักครับ นะตัวตนก็เลย8-9 มือแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ครับ ตัวนี้พ่อป่าครับ พ่อป่าแม่มาเล แม่ตัวคารมดีๆนะครับ โตใหญ่ครับตัวนี้ ตัวนี้สิได้นำหลังมื้อหนึ่งบ่คืออะไรนี่ตัวนี้ ได้วันที่ใดเนาะตัวนี้ น่าจะได้ไล่ๆกันแล้วครับ มื้อหนึ่ง แต่โตใหญ่ครับ พ่อนี่ แม่นี่ โตเบ้อเร่อเลยเบิ่งแข้ง ลูกป่าเนี่ยผมสิใส่อันนี้ครับ ใส่ห่วงแบบนี้เอา แบ่งบ่แพงนกพวกนี้ พ่อป่าแม่มาลี ราคาย่อมเยาครับ ส่วนตัวนี้นี่ พ่อร้อยแม่ร้อยนี่ ราคาก็ยับขึ้นมาอีกครับ ผู้ใดสนใจก็ได้ เดี๋ยวผมจะมาให้เบิ่งอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้สิไปให้แม่มันเลี้ยงก่อนครับ ยังน้อยอยู่ครับ แถมอากาศหนาวครับ สิบ่ฟ้าวเอาออกมาป้อนครับ อากาศเย็น ย่านมันตาย ให้อากาศร้อนๆนะ ผมจะเอาออกมาป้อนครับ เดี๋ยวไปเอาอีกตัวหนึ่งมาเบิ่งกันครับ มันยาว ตัวนั้นยังบ่เอามาเบิ่งดีกว่า หาก็ได้สองสามมื้อหนึ่ง มันน้อย เดี๋ยวพาไปเบิ่งนกครับบัดนี้ มีแนวใด เดี๋ยวไปคืนแม่มันก่อนครับตัวนี้ โอเคครับ เอาไปส่งแม่มาแล้วครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นพ่อป่าแม่มาเลครับ จกลูกออกเมื่อเช้านี่ครับ เอาออกมาเลี้ยงเองครับ อันนี้มันใหญ่แล้ว ได้ 10 มื้อแล้ว ลูกส่วนนี้ 9 มื้อ 10 มื้อแล้วครับ ให้มันผสมใหม่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งลูกนกที่เหลือกันครับ มีอะไรที่ผมผสมออกมาแล้วมันเหลืออะไร ลูกบัก ปตท. หรือลูกตัวใดก็ได้ครับ มาเบิ่งกันครับ นี่ครับ สองตัวนี้ก็ยังกินอาหารบ่ทันเป็นครับ ลูกของบัก ปตท. ครับ กับแม่ตัวที่กำลังเข้ากันกับนกไอ้ป่านะครับ ที่ผสมนกป่าอยู่ในแม่พันธุ์ก็ได้ ตัวคารมดีๆนะครับ มีแต่ลูกโทนนะครับ บ่แม่นคู่กันนะครับ เด้อนี่ลูกโทน ส่วนสองซุมนี้ก็ตัวห่วงขาเหลื่อมๆสีทองนี่ก็เป็นลูกของบักมิตรแท้ครับ สองตัวทางใต้นี่ลูกของมิตรแท้ ผมผสมไว้ลิ้นเองครับ ตัวนี้บ่ได้แบ่งนะจารย์เด้อ ตัวนี้ไว้ลิ้น ส่วนตัวนี้ลูกบัก ปตท. ครับ แม่คารมนะครับ กินเหยื่อเป็นแล้วครับ กินเก่งแล้วครับนี่ รอดตายแล้วครับ ได้ยินเสียงขันแล้วได้ครับ น้อยๆนี่ ผมนอนเปอยู่นี่ขันแล้วได้นี่ ส่ำนี้ปิดปี้ปี้ปิดได้เลยครับ เสียงขัน ถ่ายกล้องนำบ่ทัน ได้ยินคำหนึ่งบ่ ถ่ายกล้องลงวิดีโอ เสียงเพิ่นก็ปิดปี้ปี้ปิด <laughs> เอามาเบิ่งครับ นี่ ตัวนี้ก็ ลูกนกที่อายเพิ่นผสมครับ คู่มันได้ลิ้นนะครับ ตื่นกอง อายุ 3 เดือนกว่า ขันคู่แล้วนะครับ ตีหมู่ ตัวเมียก็แยกออกไปอยู่คอกใหญ่แล้วครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวผู้ครับ ตัวนี้ขันคู่แล้วครับ เสียงกลาง กุ๊กหนึ่งครับ ตัวนี้ ใครสนใจก็พร้อมแบ่งครับ สามเท่าครับ ตัวนี้ บ่รวมส่งครับ นกตัวใหญ่ๆ แต่อ้ายได้ลิ้นแล้วครับ ลิ้นคู่โตแล้วครับ อ้ายมันเนี่ย แบ่งไปหลายหม่องแล้ว รุ่นอ้ายก็ได้ ส่วนตัวนี้นกตัวเมียครับ เป็นรุ่นพี่ของตัวนี้แหละครับ ตัวนี้เป็นตัวแม่ครับ อาจารย์เพิ่นว่าสิวันที่ 21 เรามื้อนี้ขึ้นแนวใดมิดสมอยบัดนี้ ผู้ใดสนใจก็โทรมาได้ครับ นกตัวเมียครับ ขันคู่ปานนกผู้จนผูกขาลิ้นครับ ผลสุดท้ายมาโลดเอานกผู้มาจด มันคือคู่บ่จริงบ่จังโลด เมบให้ตัวผู้ขึ้นครับตัวนี้ สรุปแล้วเป็นตัวแม่ครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาได้เลยครับเด้อ กิ้งกลางกระแลบแก็บกันเข้ามาครับ ส่วนตัวนี้ลูกป่าครับ ลูกป่า ลูกป่าร้อย ลูกป่าร้อยแม่มาเลครับ ตัวนี้ โอเคครับผม ส่ำนี้ก็ครับ มีแขกมา เดี๋ยวสิลงถ่ายใหม่ หลังจากอาจารย์สองท่านมาเยี่ยมมาซื้อนกแม่มาเลเมือตัวหนึ่งแล้วก็ทำการถ่ายคลิปต่อครับ นกตัวนี้ก็เป็นลูกบัก ปตท. คือกันครับ จักสิเป็นผู้หรือตัวแม่ เห็นเอาเข้านำกันมาไล่ตีหมู่คู่หมู่ เอาออกมาใส่กรงเดี่ยวผู้เดียวก็คู่ขันคู่เรียกคู่ ผูกขาขึ้นซานได้สองมื้อแล้วนี่ จักสิแนวใดครับ ยังบ่ได้ยินเสียงอยู่ ตัวนี้ ยังบ่จักเพศครับตัวนี้ มาเบิ่งนก มาเบิ่งนก ส่วนตัวนี้ก็นกสามกุ๊กครับ ตื่นของสามกุ๊กบ่เต็มครับ สามกุ๊กคู่อ้างสองคำสามคำครับ มีอ้างพร้อมตัวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวใหม่ครับ ตื่น ตื่น ส่วนตัวนี้ก็บักลิ้วครับ นกฝึกต่อผมครับ บักลิ้วเสียงกลางนั่นแหละครับ ตื่นกองยาน ส่วนตัวนี้นี่นกพร้อมฝึกครับ แล้วก็ลองออกไกลๆ เถียงสองเทื่อตัวนี้ ส่วนพวกนี้ก็นกซ้ำครับนี่ นกซ้ำ นกซ้ำ ขันแล้ว ขันแล้ว เรียกแล้ว ตัวนั้นก็นกซ้ำครับ เสียงน้อยตัวนั้น ขันแล้ว เรียกแล้ว ส่วนนกนี่ที่เหลือเมื่อเช้าเพิ่นเอาไปตัวหนึ่งแล้วครับ นกตัวเมียก็ได้ จะเหลืออยู่สองตัวครับอันนี้ นกตัวเมียก็ได้ ตัวนั้นอายุดีแน่ เอาแบ่งเพิ่นไปครับ ผู้เฒ่าแถวบ้านครับ เอาเมือผสม ดีครับ ส่วนทางพี้กับนกคูอ่างที่ผมโต้มาได้นะครับ ขึ้นกรง เริ่มได้ยินเสียงขันแล้วครับ ยังบ่เรียก ยังบ่คูครับ ส่วนตัวผมสีเขียวๆนั่นนะ ขันคูแล้วครับ แต่ทรงผมมันบ่ดีครับ หัวแตกตัวนะ เอาไว้หลิ้นต่อหลิ้นมันม่วนซื่อๆครับตัวนะ ส่วนตัวกรงสุดท้าย สุดพุ้นโตลงมาตีนกโหดๆนั่นแหละครับ มาตีนกเฟิกนกดินผมตัวโหดมันยังอยู่อยู่นะครับเด้อตัวนะ ตัวโหดๆนั่น โอเคครับ ยังมีอะไร เดี๋ยวไปเบิ่งตัวใหม่ครับผม มานี่ ส่วนตัวนี้ก็บักรีเทิร์นครับ งอยคอนนี่ เอาเข้ามาผสมครับ ลูกก็ขายไปแล้วครับ ก็ได้สองตัว ตัวหนึ่งก็เอาไปให้อ้ายเพิ่น นี่แม่มันก็ ตัวเมียก็เริ่มขึ้นฮังแล้วครับ มาผสมแม่นี่ก็ไข่เมื่อกี้หั้นก็ชุดหนึ่งก็บ่ได้ลูกครับ เน่าครับ เชื้อบ่มีอยู่ คือแนวใดเน่า ขึ้นฮังใหม่ครับ ขึ้นได้สองมื้อ หรือมื้อนี้บ่มันสิไข่ ติดตามครับ ติดตามครับ ผลงานตัวนี้ สายหมานครับตัวนี้ บักรีเทิร์นเป็นนกโตบ่ใหญ่ครับ ตัวนี้น้อย น้อยกว่านกแม่เลยครับตัวนี้ ลิ้นดีครับ มาใส่เมฟ โผนคู่ โยนคู่ วิ่งคู่ เบิ่งมันสิเป็นอะไร ส่วนตัวนี้นกต่อผมครับนี่ บักเสียงเล็กคารมดีผม ช่วงนี้อยากลงครับ ถ่ายขนครับ เบิ่งขน ถ่ายขนครับ มีแต่นกถ่ายขนครับ นกป่านกพะเนียดเดี๋ยวนี้ เอาไปเบิ่งตัวใหม่กันเลยครับ ส่วนตัวนั้น เป็นนกพ่อเฒ่าครับตัวนี้ นกต่อพ่อเฒ่า เพิ่นเอาให้มาลงขายครับ เสียงกลางครับตัวนี้ นกหมานครับ นกหมานออกเท่าใดก็นกเข้าเทื่อครับตัวนี้ นี่ก็ถ่ายขนครับช่วงนี้ มีแต่ตัวถ่ายขนครับ นก ลิ้นก็บ่อยากสะใจปานใดครับ แต่ละตัวก็ได้ ส่วนตัวนี้ คู่อ่างครับ ตัวนี้เสียงน้อยคู่อ่าง นกสองกุ๊ก เมื่อเช้านี่อ้ายไปต่อกับอ้ายเพิ่นเลยเห็นเลยอยากได้ เพิ่นว่าอยากได้นกเสียงใหญ่ ผมเพิ่นมีเสียงใหญ่พอดีก็เลยเอามาเปลี่ยนกันเลยครับ ผมมักนกคู่อ่าง เพิ่นผมบ่มักนกคู่อ่าง ซาคู่ผมได้ยินสองคำบ่คู่อ่างครับ ยังใหม่ๆ ยังบ่จักปานใดครับ มันเป็นนกฝึกครับตัวนี้ เพิ่นก็ต่อได้ตัวหนึ่งแล้ว แต่ตัวผมบ่ให้เพิ่นน่ะนกต่อครับ ปันเพิ่นไปหลิ้นครับ นกผมมันหลายต่อครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละครับ นกบ่เคยถ่ายกล้องครับ เดี๋ยวมันหลิ้นดีๆ มันลืมกล้องแล้วสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับ ได้ยินอ่างสองคำครับ ตัวนี้สองกุ๊กคู่อ่าง ส่วนตัวนี้ลูกบัก ปตท. บักนิ้วอันนั้นครับ เอา เอา เร็ว บักเจ็บนิ้วที่เพิ่นเอาลบมาให้ผมนะครับ กำลังผูกขาลงดินครับ ตัวนี้กำลังฝึกลงดิน บ่แบ่งนะครับ แต่ตัวนี้สิไว้หลิ้น มันเป็นต่อยังสิแบ่งครับ ช่วงนี้ยังบ่แบ่งครับ เล็บมันก็เริ่มดีแล้วครับ นิ้วเล็บบ่มีเลย หลุดเล็บ มาแรกๆ เนี่ย โอ้ย จนลีบอยู่ มันย้านมันเจ็บ แต่ตอนนี้นี่คึกห้าวแล้วครับ ลงดินหลิ้น ยังฝึกอยู่ท่ออยู่ครับ ยังอีกเฮิงเพื่อสิออกป่า มันเก่งท่อก่อนครับ เดี๋ยวขยับออกไปครับผม เอา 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 เร็ว ช่วงนี้หลิ้นท่อไปก่อนครับผม ซ้ำฮอดเดือน 11 12 พะหลิ้นไปเรื่อยๆ ผมบ่ใจร้อนครับ ผมมีนกหลิ้น หลิ้นไปเรื่อยๆ ครับ โอเคครับ รวมๆ แล้วก็นกก็จะเหลืออยู่ประมาณที่อาจารย์ได้เห็นนี่แหละครับ นกก็เลย มักนกแบบใด นกลูก นกอันนั้นกะ นกตัวเมียกะ มาพบเซียนใหญ่ครับอาจารย์ ต่อนกกับบ่มานมื้อนี้ ลมเบิ่งเซียนใหญ่ได้นี่ หลิ้นนกมาจนแต่เขียวว่าเดี๋ยวย่าหลิ้นเทื่อหนึ่ง ลบมาหลิ้นใหม่อีก
เบิ่งดูนกนะ นก เบิ่งดูนก
สิมาแย่งเอานก อาจารย์ใหญ่เพิ่น เปลี่ยนเอานกเพิ่น มันบ่หลิ้นป่าเพิ่นเอามาขัน เพราะว่าจะได้กินข้าว สิมาเปลี่ยนนกเสียงใหญ่เลยให้เพิ่นไปหลิ้น นกผมมันบ่ขันอยู่ป่า อยู่ในอันมาจด มันมักเอาจริง <laughs> โอเคครับ นกก็จะเป็นอย่างที่อาจารย์ได้เห็นนี่แหละครับ เมื่อเช้านี่ก็ถ่ายก็สายเติบจนลบไปส่งของ ลบมาก็มาเริ่มถ่ายใหม่ครับ ให้มันจบคลิปครับ ก็ได้มีคลิปให้พี่ให้น้องให้อาจารย์ได้เบิ่งครับ เริ่มฮ้อนแล้วครับบาดนี้ เมื่อเช้านี่ยังหนาวอยู่ แมงขี้เซิงหลายครับ เป็นที่ว่าแมงขี้เซิง แมงหยัง แมงหวี่นะครับ แมงตอมหูตอมตาครับ มื้อนี้ก็ได้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องให้อาจารย์ได้เบิ่งนกที่เหลือในค่ายมันมีแนวใด นกเข้าคู่ฟักไข่ นกฟักไข่ออกเป็นโตน้อย โตกำลังป้อนอยู่ก็มี โตยังแม่ยังป้อนก็มี ผู้ใดสนใจใดก็โทรมาครับ นกเพนียดก็มีพอได้หลิ้นอยู่ครับ แต่เมือก็ต้องให้มันขนขึ้นสุดซะก่อนครับ ยังหลิ้น เพราะว่าช่วงนี้นกถ่ายขนครับ นกแต่ละโต ว่านกดินนกเพนียดก็จะถ่ายคู่โตหั้นแหละครับ ช่วงนี้ ส่วนนกดินก็มีก็บ่หลายครับ มีบ่กี่โตช่วงนี้ พอได้อยู่ครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมา ก็มาถามเทสราคาเบิ่งได้ครับ โตใดขายแนวใดก็ได้ ของถูกก็มีครับ ของแพงก็มี มีทุกราคา มื้อนี้ผมอีตากะเต๊าะนกเขาใหญ่ครับ คือสิปิดคลิปไว้ส่ำนี้เลยครับ บ่ไหวครับ แมงขี้เซิงหลายโพด ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ลาไปก่อนครับ โอกาสหน้าฟ้าใหม่จะมาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องให้อาจารย์ ทุกผู้ทุกท่านได้รับชมไปพร้อมๆ กันครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ เอ้า เอ้า เร็ว เอ้า เร็ว สายโหดผม